สวัสดีวันปีใหม่พาตาให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์เป็นสุขสุขเกษมแสนสี สวัสดีวันปีใหม่พาสวัสดีค่ะแบมบี้นะคะจากช่องว่างจัด Channel นะคะวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะสำหรับผู้ติดตามของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็น่ารวมๆกับเพจกับ YouTube ก็น่าประมาณ ห้าพัน กว่าคนแล้วค่ะปรบมือค่ะ ก็วันนี้เราจะรวมคลิป ตั้งแต่เราทำมาตั้งแต่เออประมาณ แปดเก้า เดือนละเราตั้งใจทำคลิปทุกคลิปทุกอย่างคือคิดแล้วก็ทำอาจจะผิดบ้างพลาดบ้างคุณผู้ชมอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคะก็เรานี่ตั้งใจทำทุกคลิปเต็มที่เลยไปดูกันค่ะว่า แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างแล้วมันจะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ คุณพาไม่มีเนี่ยวิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เขียนปะ
อันนี้ไม่ใช่ลายมือ
ไม่ใช่ลายมือฉันแต่ฉันเขียนไงไม่ใช่ลายมือแกเพราะแกลืมเขียนไง
แต่ข้างหน้ามันมีอยู่แล้ว
อ่านมันเยอะไปก็บอกไง
จุดเทียนเวียนวนเรามาไล่คนละวนเอ้ยวนเวียน
เอาไป
Happy birthday to you.
แอร์มันร้อนเนอะ
ทำไงอะเพลงโอ๊ยอย่าไป หมอบอกไม่เครียดวันละเพลงสองเพลงสะบัดต่อไม่รอแล้วนะเริ่ม คนแรกค่ะมา
โอ้ยตอนนี้แบบใจเต้นตึกตักมากเลยอ่ะ
พร้อมยัง
อันนี้ขยับน้อยไม่กัดอันแรกอยู่ในหญ้า
พร้อมค่ะ อยู่ในย่าเลยเหรอ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เริ่มล้วงค่ะ
ระวังนะ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรง เอามือเข้าไปก่อน มือเข้าไปก่อนอยู่ซ้ายกับขวาเลยเออก้าว
แหม่แหม่
ห้า
เออจับ่
สี
จับ
สาม
เออ
สอง
อันนี้เหรอ
หนึ่งหมดเวลา
จับโดนแต่ย่า
ใช่
หนูดูไปกี่ล้านวิวแล้ววันนี้
หนูไปวันนี้ก็กี่วิวแล้วน้องเนย
เร็วๆบอกเขาคุยดีๆอย่าเพิ่งเสียตีเสีย
อุ้ยมือสั่นมือสั่นเลย รักนะ เป็นบ้าหนูจะเป็นบ้าแล้วอ่ะทำไงดี
ทำไมมีเสียง สนใจมาดูไปเลยเร็ว
ทำไงดีอะทำไงดี
เหมือนคนบ้า มันผีป่ะ
ปิดไฟแล้วก็ปิดม่านอ่ะ เฮ้
กูมึงไอ้กูเล่นทำไมเนี่ย
ตอนแรกอะนะ
มากี่คน
กิฟว่าไงกิฟเหมือนจะโย
โยต้องโย
ตอนแรกใช่ป่ะนั่งรถมาเว้ยแก แล้วเสร็จปุ๊บผ่านมาแล้วคือแบบมันเป็นเขาใช่ป่ะแล้วเราก็อัด story เว้ยแก เพื่อนบอกอุ้ยแกเหมือนญี่ปุ่นเลยสักพักหันไปอืมอะไรฮงซุยอีฟูบอก
อุ้ยจริงเหรอ
คือดี
ฮวงซุย
ห่วงซุยซ้ายมือแต่เราไม่รู้ไงเราบอกอุ๊ยญี่ปุ่นคือดีหันไปพอเห็น
เออ แนวญี่ปุ่นเหรอ
ตบมืออืมแต่แต่เงียบไม่ได้พูดแล้วก็แบบอืม mark ไว้หนึ่ง
mark ไว้หนึ่ง
story กลุ่มสักพักขับรถไปปัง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 มาถึงโรงแรม landing ปั๊บอืมเหมือนจะโย
คำดิ่งหนึ่ง
เข้ามาปุ๊บมาสี่แต่เก๊กฮวยมาห้านักเรียนนี่ถามพี่คะทำไมให้มาห้าเอาเข้ามาห้าคนไงคะ
ฮวงจุ้ยเมื่อกี้ไงหนึ่ง
อืมนี่ก็บอกเอ๊ะก็ยังไม่ได้ว่าอะไร แต่ในความคิดคือโยแน่นอนโย
party ตึสวดมนต์อะไรเร็ว
พอส่วนมนต์นะชากตาพุทธเสนาสักพักฉันเห็นนิมิตเห็นว่างเห็นปราสาท
Oh my gosh yes oh yeah oh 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 What? ยังไงอะ Oh my god Oh my god Oh my god
ตอนนี้ใครที่เชียร์แน็กชาลีจากหัวไหล่แล้วโอ้ยโดนกระแทกแน็กชาลี
เต็มเลย
การยาตกครับการ
โอ้ยสงสารแม่เป็นเล่นน่ากลัว กลัวนางแพ้อะไม่เป็นเล่นไป ไม่เป็นเล่นสู้สู้เออไม่น่าต่อยแล้วไม่ไม่ต่อยต่อยเร็วต่อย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 
ครับสมกับ อี เอส
นี่ไงโอ้โดนแล้วนี่ไงเอ้ยเอ้ย
ต่อยหรือว่าเอาไม้ฟาดฮะ
เอ้ยโอ้ยตาย
เข้าทั้งคู่
แล้วจะมีไข่ยาวมั่วไม่เอาอย่าออกมั่ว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  อ้ายเลิศจบม้วนเดียวจบค่ะ เปลือกหอยหนึ่ง หนูเข้าใจใช่ไหมลูกทุกฉากทุกซีนทุกคำพูดมาจากตัวนะ
ว้าวกับมานะมานีปิติชูใจ ก็เลยว้าว
ว้าว
มันสาม
คุณต้องดื่มอะไร เราบอกตรงนี้เลยค่ะกับเหล้าดอกไม้ตาหมาใจดำนะคะค่ะท่านผู้ชมคะหลายๆครั้งนะคะที่เรารู้สึกวิงเวียนศีรษะหรือแม้แต่จะเป็นลมหรือรู้สึกว่าโอ๊ยหวยยังไงกินนะคะหนูอยากรู้ว่าใครเป็นคนคิดการคิดว่าแม่ ลูกไหนแล้วมันคือลูกไหน แล้วมันคือลูกไหน แล้วเราก็ได้คิดว่ามันจะเห็นเราแน่เห็น
แกอยู่ center เลยอ่ะ
มันก็ควรแล้วที่ไม่เข้าสีเพราะเป็นคนที่ไม่มีสัมมาคารวะ ไม่น่าเอ็นดู เป็นผิวสีที่ไม่น่าสนับสนุนใด
twenty twenty The Next Level ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลขสิบค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์เรืองอารยธรรม
เราคิดว่าจะให้น้องชื่อสมใจนะคะ สมใจนี่ย่อมาจากสมใจอยาก
สมใจอยากของไอ้แบมนะฮะ
เธอหาลูกจับ มาเร็ว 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 มาเร็ว
ใกล้ๆก่อนครับ
ไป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 เป็นกระเทยก็ต้องกินยำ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 ปูตัวใหญ่มาก โอ้ my god
วันนี้นะครับเราได้เรียนภาษาจีนด้วยฮะลาเมียนแปลว่าเส้นดึงนะฮะลาแปลว่าดึง เมียนแปลว่าเส้นนะฮะเซ็กซี่ที่สุดดี จริงหน่อยเร็วๆจริง
ใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อ ร้อน อุ้ยมือสั่น มือสั่น น่าจะอยากเล่า
อันนี้น้ำตาลเนาะ
เจ๊ มึงจะมาทำรายการอย่างเดียวเหรอ สองสามเจ๊ ไอ้คลิปแบบเจ๊เจ๊ เจ๊ เจ๊
เพิ่มระดับความเข้มข้นของชาโดยใช้ชาชนิดเดียวกัน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับระยะเวลา
ใช่ ถ่ายเก็บไว้เลยค่ะ ถ่ายเป็นวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆงานวาย
โตมากแล้วแม่แล้วแบบว่าใส่หมูหยองให้น้องหน่อย แล้วเราอะไม่อยากถามว่ากำไรทุกวันนี้ได้ไหม ได้สามสิบบาท ยี่สิบ อ่ะ โอเค
แม่จะตีก็ จะตีเลยเหรอแม่
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
มีบ้านแขกมีรถแขกมีมงกุฎแขกไม่ได้มีลูกกระเดือกที่ใหญ่ แขกมีไข่ที่ลังกา เอาจริงไหมเหมือนกูเป็นเอานักร้องแล้วนะแขกเป็นหางเครื่อง
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 
แม่ก่อนหนูไปอะด่าช่องหนูในอยสิจะได้ดังๆ
ว่างจัด Channel ขอให้มึงเจริญเจริญอีเหี้ยทำอะไรก็ปังปังปังอีสัตว์
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับหนึ่งปีที่ผ่านมา หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของเรานะคะ เราก็พยายามจะตั้งใจทำคลิปแบบนี้อีกปีหน้าเนาะหวังว่าเราจะได้มีคอนเทนต์ที่ดีๆ มาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมผู้ติดตามทั้งในเพจแล้วก็ YouTube นะคะ ทุกคนเป็นคนสำคัญของเรานะคะ ที่คอย support เราคอมเมนต์ให้เราแล้วก็หวังว่าปีใหม่ ใครที่อยากชมคลิปอะไรก็มาคอมเมนต์ให้เราได้นะคะ ปีหน้านะคะเราจะตั้งใจทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆค่ะ Happy New Year ค่ะ